สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ
เคลื่อนขบวนเข้ามาแล้วนะคะคือปราสาทผึ้งโบราณ
นี่เป็นขบวนที่สองนะคะนี่เนาะ
โดยกลุ่มชุมชนวัดศรีสว่างค่ะ
So this what you are about to witness the magic wax castle of Sokol
อันนี้เป็นลำหางนกยูงนะคะ
You will see that it's not that big compared to the Nong Prong and the UAT, but actually before they made from the banana leaves, banana trees, and also with the wax, small one, and they're going to make this small flower and put it decorated to the wax castle. This one you can see.
ก็จะเห็นการทำปราสาทผึ้งประยุกต์นะคะที่จะมีการปรับเปลี่ยนตามแนวคิดตามความเชื่อต่างๆนะคะของผู้สร้างนะคะรวมถึงไอเดียสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะคะที่จะเกิดขึ้นในปราสาทผึ้งประยุกต์ค่ะ
ครับผม
โอ้นี่คนเยอะมากนะคะ FC
และนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการประกวดกันด้วยนะคะในการทำปราสาทผึ้งประยุกต์นะคะก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนโดยคณะกรรมการด้วยนะคะ
นี่เป็นปราสาทผึ้งประยุกต์นะคะเนาะ
มาแล้วครับปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับผม
มาแล้วค่ะปราสาทผึ้งประยุกต์ค่ะ
สวยงามมากๆนะครับ
ในการผลิตหรือว่าการสร้างปราสาทผึ้งแต่ละหลังนะคะใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างถือได้ว่าเป็นผลงานศิลป์
Like this, you need a lot of time and the Experts to produce this one and take a lot of time, like many months to produce.
ค่ะซึ่งในแต่ละหลังนะคะใช้ขี้ผึ้งหลอมแล้วก็มีการแกะสลักแล้วก็การประดิษฐ์ให้สวยงามนะคะซึ่งก็ถือได้ว่า ดำเนินการโดยกลุ่มชุมชนวัดศรีสุมังค่ะ
ครับผมถือเป็นปราสาทผึ้งที่วิจิตรบรรจงแล้วก็สวยงามมากๆนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ กลุ่มที่2ขบวนที่2นะคะก็กำลังเคลื่อนขบวนมาแล้วค่ะ
มีเสียงบอกว่าปราสาทผึ้งผ่านไปเร็วมากถ่ายบ่ทันนะครับ ต้องรีบๆชัตเตอร์รัวๆนะ ถ้าท่านใดชัตเตอร์ชัดภาพเนี่ยไม่ทันเนี่ยก็สามารถไปได้นะครับ ที่วัดศรีสุมังจะมีการจัดแสดงไว้เป็นเดือนนะฮะ
แต่ว่าเย็นนี้ยังมีอยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารด้วย
ในภาพอย่างนี้ก็ยังดูของท่านอยู่
ขบวนที่2กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาแล้วนะคะยังเหลืออีก8ขบวนนะคะที่เรายังไม่ได้ชมความวิจิตรงดงามประการตาในครั้งนี้ค่ะ เราก็จะเง้อนะคะ จะเง้อเหมือนกันค่ะจะเง้อเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละขบวนนะคะประกอบไปด้วยนางรำนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นการแสดง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะคะ
ครับผม
นอกจากปราสาทผึ้งประยุกต์ปราสาทผึ้งโบราณแล้วก็จะเป็นการรำร่ายรำของนางรำนะคะที่ตั้งใจรำถวายในเทศกาลประเพณีออกพรรษาในครั้งนี้ค่ะ ขบวนที่2นะคะประกอบไปด้วยกลุ่มอำเภอกลุ่มที่2ค่ะอำเภอวานรนิวาสอำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนและอำเภอนิคมน้ำอูนค่ะ
The second parade is the group of district as follows: วานรนิวาส วาริชภูมิ พังโคน and นิคมน้ำอูนครับ
ค่ะแล้วก็ต่อด้วยชุดการแสดงออนซอนถิ่นพังโคนค่ะ
And the performance tonight is On Son Pangkon with On Son Tin Pangkon, which is mean the amazing of Pangkon. You will see.
แสดงโดย โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพังโคนนะคะ
And performed by students from senior schools from Pangkon sub-district.
สวยอีกแล้วนะคะขบวนนี้สวยอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ดิฉันฟังชื่อโรงเรียนแล้วดิฉันยิ่งอยากจะดูอยากจะชมความสวยงามในครั้งนี้
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพี่ฝนอีกไม่กี่ปีก็ไปโรงเรียนนี้ได้นะครับ
เดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนนี้
เรียน
ค่ะก็จะเป็นความสุขหนึ่ง
ครับ
ค่ะของคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ
So in Thailand, in every district, so they're going to have like the senior school with 50 to 70 something นะ and in total of 80 performers.
ดิฉันว่าคัดหน้าตาแน่ๆโรงเรียนนี้นะ
คัดหน้าตาและความพร้อมเพรียงนะครับเนี่ยใครรำไม่ผ่านไม่ให้ร่วมขบวนผมว่า
ขอเสียงปรบมือสวยๆดังๆนะคะต้อนรับนักแสดงสวยๆของเราในวันนี้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ การแสดงฟ้อนออนซอนถิ่นพังโคนค่ะ
พังโคนนี้เขาก็ดังนะครับพี่ฝนฮะ ไปพังโคนนี้ต้อง
นะคะมีความสุขดูมีความสุขมากยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดใสเบิกบาน
นางรำบอกว่าไม่ได้ออกงานนานแล้วเพราะโควิดนะครับปีนี้จัดนะ
ค่ะ เสียงว่าไหลน้ำอูสิ่งปกปูนจากป่าชนบทนะคะ สหผสมสร้างงานพังโคนค่ะ
สิพาไปเด้อไทยลูกป่าเชิญเด้อเอาอาให้มาพี่ ให้มา พี่
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำเราอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห สู้มากนะครับผมพร้อมเพรียง
มาแล้วมา เอาก็ขายให้แน่ เต้ก็มาถึงมันชัดเจน ยังชัดเจน มาหามีเขาก็เศร้าสะก่อน มาหาแม่เขาเศร้าสะก่อน มา